ตอนเช้าค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะเรามารอดูพิธีกรรมอารตีคงคาในตอนเช้านะซึ่งพิธีกรรมนี้ค่ะจะมีทั้งเช้าแล้วก็เย็นภายในวันเดียวกันเลยนะซึ่งปกติแล้วอ่ะพิธีบูชาไฟอ่ะเขาจะจัดที่กาศอาศีนะแต่ว่าเพื่อนบอกว่าวันนี้คนเยอะมากๆเลยเขาก็เลยพาเรามากาาจัสวาเมกแทนนะก็ <Come here. S 2> มีเท่าไหร่ฮะจริง हरि ओम स्वस्ति न इंद्र प्रदसवाहा स्वस्ति नहापूखा विश्ववेदा स्वस्ति नस्तारिक्षो अरिष्ट नेमी स्वस्ति नो प्रिया रिपीट हरि ओम माय लाइफ गुड लाइफ गुड कर्मा माय फैमिली गुड हेल्थ बक्सी से पैसा मनी थाउजेंड टू थाउजेंड ค h อ family puja, good है good power good s i l v money Indian price 500 no Indian price no 20 no 100 how much you like to no possible no possible okay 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 โอเคค่ะเพื่อน o ถ a าเจอแบบเนี้ยก็คือต้องเสียตังค์นะคะตอนแรกก็ถามแล้วนะว่าเท่าไหร่แล้วก็ โดนดนที่นี่ต้องมีขั้นต่ำนะค่าทิปขึ้นแล้วะคะเพื่อนเพื่อนส่ตอัดาก็มีเดอ่ดอนะรับัสเตรีกูชัย จีบอะไรตัวมังค์จีบจายนะคะอินเดียนจาย yes very nice สรุปคือไม่ได้เห็นพิธีเก่าๆปกตินะคะเพื่อนๆจับเขาเพราะว่าไม่รู้ทำไมวันนี้ถึงไม่มีนะปกติเขาตรงเมีนการอาจจะมีก็เลยไม่ได้ดูนะคะเพื่อนๆมากินจายแทน ในตอกซอกซอยของเมืองวาณาเสียะคะ่ะก็จะมีทั้งลิงทั้งวัวเต็มไปหมดเลยนะแล้วระหว่างทางก็จะมีแบบขี้ด้วยนะคะเพือนๆขี้เต็มทางเลยนะในตรงนี้นะค่ะตอซกซอกซอยยังกะเขาวงกดเลยอะ่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่กาดแล้วนะคือที่วาณาเสียะคะ่ะจะมีกาดเยอะมากเลยนะคะ กาดที่นี่จะมีประมาณ80กว่ากาดเลยนะซึ่งภาษาไทยอ่ะจะเรียกว่าคาแต่ละกาดนะคะก็จะมีผู้คนนะคะเขากาลังอาบน้ํากันอยู่นะเพราะว่าที่นี่อ่ะคะ่ะเขาจะเชื่อว่าแม่น้ําคงคาสามารถชําระบาปได้นะหนึ่งวันเขาจะอาบสองรอบนะตอนเช้าอย่างเงี้ยก็เหมือนว่าชําระบาปของเมื่อคืนที่เราทํามาแล้วก็ตอนเย็นก็เหมือนว่าเราชําระบาปของวันนี้ที่เราทํามานะคะเพื่อนๆ

आहा यो दसहरु मेघाट आयो बाबाजी बाबाजी आ बाबा गोरी बाबा आ बाबा थोडा थोडा हिन्दी जापान नो ताइलानडिया दा माय योरान्सी वेलकम टु योरान्सी थ्यांक यू यू एवरीडे टेक अप एवरीडे 24 आवर्स एम आइ होम आइ योर होम एवरी टाइम हा एभ्री टाइम इज स्मॉली माय ओन One day, two times. Yeah, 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 Morning, Ro evening. Yeah, morning time, night time, time. Ah. <laughs> Twenty-four hours here. Yeah. So. Yeah, yeah, yeah. Ah, Seru. So Seru. Its yes, name? Ah, its name Seru. No lover, no girlfriend, no wife, no yeah. No everything. Everything. <laughs> suddenly yourself. Yeah. And suddenly. My guru. Oh, your friend? Guru. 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 Yeah. Eh kalau Arja, kalau apa? Kalau हां मत मत मस्ता छोड़ और देखो हां ऐसा माइट नहीं ओए सेरो साधु लग ये देखो लो मनी लो यार लो भी सुनाने ये गंगा मादरवाटर से इट्स जस्ट नॉट जस्ट अ हां नो माय 35 साल या water use yes, oh you use cacao water yeah cooking yeah <laughs> cooking <here>. oh. <laughs> night time yo my my photo <laughs> yeah can i take your photo yeah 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 video oh beauty yeah. okay. one two three <laughs> you you like you mother, something you very good my sister you yeah so thank you thank you thank you <laughs> You, what thing you good day. i have some food do you want to try yeah you want to thank you thank you yeah yeah, yeah 24 of us. okay พเพื่อนๆเมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็ได้มีโอกาสคุยกับสัญญาสีนะหรือที่เรียกกันว่าบาบจีนะซึ่งคําว่าบาบจีนะเป็นภาษา,าฮินดะีนะคําว่าบาบบาก็จะแปลว่าคุณลุงคุณตาส่วนจีก็จะแปลว่าท่านถ้าแปลตรงตัวก็จะแปลว่าท่านลุงท่านตานะคะบุคคลประเภทนี้นะ่ะเหมือนเป็นคุณลุงวัยเกษียณที่ออกมาสวงบุญน,นะคะพเพื่อนๆแบบก่อนหน้านี้เขาก็เป็นคนปกติเหมือนเราเรานี่แหละเออมีการมีงานมีครอบครัวอะไรประมาณนี้แต่ว่าพอถึงบ้านปลาย ชีวิตเขาแล้วอะ่ะเขาก็เหมือนอยากจะออกมาสแสวงบุญก่อนสิ้นลมหายใจเขาก็จะละทิ้งสมบัติทุกอย่างจากทางโลกของเขาแล้วก็ออกมาใช้ชีวิตตามริมแม่น้ําคงคาซึ่งบาบาจียก็จะมีหลายแบบอยู่ที่เส้นทางของแต่ละคนที่จะเลือกเดินทางนะคะก็ <c oughs> อย่างบางคนอย่างเงี้ย <c oughs> เขาก็จะละทางโลก <c oughs> เข้าสู่ทางธรรมก็จะมาใช้ชีวิตแบบ ซาด,ดูไลฟ์นะก็เหมือนชีนักบวชนะคะตามดิมแม่น้ำอ่าก็มีประเภทนี้แต่ว่าบางคนก็จะเป็นเหมือนไปอาศัยตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆวัดว่าอารามอย่างเงี้ยก็มีหรือว่าบางคนก็ไปตามที่สถานที่ท่องเที่ยวเหมือนเป็นนายแบบอะคะให้นะักท่องเที่ยวมาแชะๆถ่ายรูปอย่างเงี้ยอ่าหรือว่าบางคนก็ทําอาชีพขอทานบางคนเขาก็ฟิลเ,เหมือนบ็อกเกอร์อะที่ เดินทางไปเรื่อยๆไปสแสวงบุญเรื่อยๆอย่างนี้นะคะแล้วก็ปกติแล้วบาบาจีเขาจะนุ่งสีส้มเหมือนส้มแบบจีวรผ้าเนะเพราะว่าคนฮินดูเชื่อว่าสีส้มอ่ะเป็นสีมงคลของศาสนาฮินดูนะคะแต่ว่าอย่างที่เราเจอเมื่อสักครู่นี้อะถ้าให้เราคิดว่าเขาน่าจะเป็นเหมือนบาบาจีที่ใช้ชีวิตบ้นปลายตามริมแม่น้ำคงคานะคะส่วนตัวนะรู้สึกว่าถ้าใครจะรู้สึกชอบหรือไม่ชอบอินเดียเนี่ยรู้สึกว่ามาเมืองเนี้ย จะสามารถตัดสินได้เลยอะคะ่ะเพราะว่าที่นี่อะสามารถสะท้อนได้เห็นความเป็นอินเดียทุกอย่างไม่ว่าจะศาสนาวัฒนธรรมรวมถึงผู้คนด้วยนะคะมันสะท้อนได้เห็นเลยอะว่าคนอินเดียเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขามีความนับถือเรื่องใสกับศาสนาของเขามากน้อยขนาดไหนอะคะ่ะก็ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะลองมาอินเดียแล้วอยากให้ลองมาเมืองวาราสีมากๆเลยนะ

นา่นาจะสมมติทั้งหมดเลยสิถ้คุณต้องารให้ช่วยผมไม่รู้จักไม่ับเงินไม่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 ม่ไม่ไม่ไม่ c ม่ไมไม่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 ไ่ทม่มีไ ซึ <ITA> ่งปกติคนที่วาเนเสียพวกาขายขอส่วนมากเขพูดภาษาญี่ปุ่นกันได้นะเพราะว่าคนญี่ปุ่นอ่ะมาเที่ยวที่นี่เยอะมากมากแบบจนหลายๆป้ายอะ่ะนอกจากภาษาอังกฤษแล้วอ่ะก็จะมีภาษาญี่ปุ่นด้วยนะคะนี่ฮิวเยอิร์กีเรียน้องเยอปันวิชแ n นทรียูเคสยูเคอันุมนอันุมันอ่าไหนกัน I can't tell you. Oh. <laughs> Where you go now. Walk. Walk. I'm thinking Korea. Yeah? I'm thinking Korea. <laughs> oh, yeah? I'm thinking Korea. <laughs> no, I'm Thailand. Thailand. Very nice country. India, Varanasi, Shiva City. Shiva. Yeah, Shiva City. Win temple? I show you temple? No no, it's okay. Free? No money. No, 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 yeah. It's okay. <laughs> I saw. Ah, yes. are 200. The <laughs> same yeah. Which place you want to go? I go to Manikani. Ah, Manikanika. Iya. Ah, yeah. Manikanika. No money. No, no, no. Okay, I, I no money. After <laughs> you see the my world shop, ah? No, no, no. Oh, okay. so you look my shop on the way, ah? No, no. นะะคก็เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆมาลองชิมอาหารของที่นี่นะเหมือนเป็นสตูด์นะค่ะเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวจะพาไปกัดที่เขาเขาส่งนะคะอันนี้เราก็มากับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะเพื่อนหญิงเดียวแต่ว่านี่เขาสั่งพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้นะคะเพื่อนไปดิไปดิไปดีิจะก็บันจะไปเลย মাইজ ডি চ' বেষ্ট চাষ্ট বিনা কাশী চাট বিলা ই টমাটৰ চাট আলু টিক্কি এণ্ড দহি পুৰি These three charts are very famous here, and Baniyapur is also very good food here. Thank you. So, uh, Coming here. you here. How many times did I? I just come many times. Many times. Many times. Wow. I'm an I'm, I'm an astronaut. Wow, how amazing! Hot chaan, na. มัมีความแบบแกงกะหรี่มากๆแล้วเป็นแกงกะหรี่ที่โคตรจะเข้มข้นเลยนะคะแล้วมันมีความแบบมะเขือเทศนะเป็นธรรมชาติที่โคตรจะอร่อยเลยอะ่ะถ้า,าเพื่อนๆมาอยู่มาชิมร้านนี้นะคะอันนี้คืออารูติช็กกี้นะคะเพื่อนๆน่าจะเป็นไก่ข้าวอะลูอะโวคาโดมันเป็นมันฝรั่ง อขออีกคำหนึง่งมันฝรั่งอะคะ่ะกรอบแล้วมันเหมือนราดราดด้วยโยเกิร์ตนะคะมันอร่อยนะมันเหมือนอร่อยปแปลกๆอะเหมือนกินมันฝรัง่งราดกับกะหรี่ผสมโยเกิร์ตน่ะก็อร่อยปแปลกๆดีนะคะเพืนเนๆนแต่ถ้าหามว่าชอบอันไหนมากกว่ากันก็ขอยกให้อันนี้นะอร่อยจริงๆชื่อว่าชื่อว่าธรรมข่านะคะเป็นน้เสือเทนะคะ

ูช่วยจ้เมื่อกี้เขาเนกว่าเรายังไม่จ่ายเงินนะคะเพื่อนๆดีนะมากับน้องคนอินเดียแล้วเขาแบคุยให้คือจ่ายไปแล้วนะทั้งหมดอ่ะ170ร้อยเจิบลูปี170ร้อยเจสิลูปีนะคะ่อาหารอาหารร้านเมื่อกี้คืออร่อยนะนเพื่อนๆแบบ เออไม่แปกใจเลยว่าทําไมคนถึงเยอะแต่แบบโคตรเห็นเลยอ่ะคืเห็นมากเห็นสีอย่างงั้นหน้าตายอย่างงั้นี่คือกินไปเอาแบบเห็นตั้งแต่สองคำแรกเลยนะคะเพเ่อน่าสงสัยว่าทำไมรู้จักคนเดียเยอะจังก็คือคนนี้เป็นน้องแบบ เขาเพิ่งอายุ21ปีเองนะแบบเคยรู้จักกันตอนที่เคยมาอินเดียครั้งที่แล้วค่ะก็แบบเออมีคลิปคอนแทคอะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนนางรู้ว่าเอ้ยเราจะมาจากเขาก็แบบเลยทักมาอะไรประมาณนี้นะก็แค่นี้แหละค่ะโอเคดมาดิดูมาดิดวมา เมื่อกี้ก็คือจะต้องเสียงเลยนะคะเพื่อนๆคือที่นี่อะ,ะออเขาจะบอกว่าโดนเน a นะเหมือนบริจาคแต่เอาจริงๆอะมันจะมีการบริจาคทั้งตับต้องขอแบบ5 0าบ้อยรูปี1 0 0่ลูปีประมาณนี้นะระหว่างทางนะเราก็จะเจอแบบอคนินดียพยายามเข้ามาเหมือน ขายขอว่าพาไปนวดไปนี่เหมือนสแกมเมอร์ค่ะคนเมื่อเี้นโยปแก็ัรไกมเนะคเะเกน่น มาที่นี่คืออาจจะจำเป็นต้องมีคนอินเดียนะคะหรือว่าคนพื้นที่เป็นไกด์นะไม่งั้นก็จะโดนแกมเยอะ่นะคะซูลาซีานีลสซีก็ดังนะคะเพื่อนๆปกติแล้วค่ะถ้าเราจะไปตรงท่าเผาศพนะ จะมีแบบคนอินเดียคือถ้าเราเป็นตางชาตินยะเรามาคนเดียวนะจะมีคนเดียวเข้ามาทําทีแบบจะพา,พาไปดูอย่างนู้นพาไปดูอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกไม่ต้องให้เงินชันแต่ว่าสุดท้ายก็จะขอเงินเหมือนบอกว่าเป็นการด onation นะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเป็นโด onation ที่มีขั้นต่ำตามที่เขาอยากจะเรียกเรียกค่ะเรียกเงินจากเรานะคะก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าก็น่าจะเซฟนะคะเพราะว่ารอบนี้เรามากับ คนพื้นที่นะคะเ,เพื่อนๆค่าที่เราจะมาชื่อว่าคาากันิกา,กานะเป็นค่าเผาศพที่ใหญ่ที่สุดในเมืองวารนสีเลยนะคะซึ่งคาาที่นี่อะคะอ่ะจะไม่มีวันหลับไหลเลยนะหมายถึงว่าก็จะเผาเรื่อยๆทั้งวันทั้งคืน24ชั่วโมงเลยนะคะเ,เพื่อนๆ See yeah, when we are in sheep we yeah. are. Okay. Go here. Go like this. People take the photo and make the donation for hospice. Homeless people waiting for die. No donation กูรีกูซ์ไม่ donation Go, go ไม่ค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆเมื่อกี้นะคะเราก็เข้าไปตรงที่เผาศพแล้วนะแล้วก็คือ แล้วก็เีเราก็คือเหมือนถ้าเผื่อเราอะไม่จ่ายเงินให้เขาเขาก็จะแบบไปไปไปเลยเป็นการไม่รูเห็นไหมคือเหมือนเป็นการแบบ ถ้าเราไม่บริจาคเงินให้เขาเขาก็จะแบบออกไปไม่ให้ถ่ายแต่ถ้าคุณบริจาคเงินเขาจะเออถ่ายเลยอะไรอย่างเงี้ยดูเนี่ยมันเป็นแบบการค้าถึงขนาดนี้แล้วนะคะเมื่อกี้ก็เลยโดนแบบเออน้องเขาก็โดนไล่ออกมาก็โดนเนี่ยค่ะไล่ออกมาเนี่ยเพื่อนๆตรงนั้นนะคะเขาเป็นกำแงกันอยู่นะคนถ่ายกันเต็มเลยนะเนี่ย ตามความเชื่อของศาสนาฮินดูนะคะก็จะมีศพอยู่5้าประเภทนะที่เขาจะไม่ทําการเผาก็จะมีเด็กแรกเกิดหญิงพรหมจรรย์นักบวชแล้วก็คนที่ถูกงูกัดคนที่ถูกฟ้าผ่านะคะคือ5้าประเภทนี้เขาจะไม่เผาเพราะเขาเชื่อว่า5ประเภทนี้เขาได้ทําการชําระบาปเรียบร้อยแล้วนะคะ วัดแกซีน nah. ิสขนาดนะคะเพื่อนๆเราพาดูได้แค่ไกลๆนะคือเมื่อกี้ค่ะเราเดินไปแล้วจะเข้าไปแล้วน้องที่เป็นพามก็ถามว่าต้องเสียเงินอะไรอย่างนี้ไหมเขาบอกว่าถ้าเป็นคนอินเดียไม่ต้องเสียแต่ถ้าเป็นต่างชาติต้องเสีย450รูปีนะเราก็เลยแบบเออไม่ได้เข้าไปนะแล้วเขาบอกว่าให้มาดูตรงนี้ไกลๆเอาละกันก็ไม่เสียตังค่ะแล้วก็วัดแห่งนี้ค่ะเต็มไปด้วยทองเลยนะคะเพื่อนๆ นี่คือสถานที่เขาจัดครงคาร์รัตีนะคะเพื่อนคนเยอะมากฮัลโหลบานาสอาบกันคิดอะไรบานาซีบ้รับอเนเดียพาการหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายเลยนะคะก็คือครงคาร์รัตีเป็นพิธีบูชาไฟนะซึ่งที่นี่ ऊपर बैठवा देखेगा थ्री हंड्रेड है आरती के पास बैठे रखेंगे थ्री हंड्रेड है आरती के पास बैठ के रखेंगे हाँ बगल से लेकर चलो एकदम आरतीसन डोनेशन थ्री हंड्रेड ก็จะมีแบบไกลนะคะหมายถึงว่าคนแถวนี้ค่ะก็จะมาสกิลเราค่ะว่าสนใจไหมเดี๋ยวจะพาไปถ่ายตรงที่แบบเห็นได้ชัดกว่านี้แต่ว่าสามร้อยยูรปีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเราไม่เอานะคะเราอยู่ไกลๆก็ได้ค่ะเพือนแบถ้าเป็นคนอินเดียนะเก็บร้อยหิบแต่เป็นเราอะเก็บสามร้อยทำซึ่งสองเท่าเลยนะคะ โอเคคลิปนี้ก็จะเข้าๆประมาณนี้นะคะก็อย่าเจอกันใหม่ e ีหน้านะคะบายค่ะ